ข้าวเย็นวันนี้เสนอข้าวไข่ดาวกับน้องอีเตอร์ที่ไม่สบาย กินข้าวเสร็จเดี๋ยวป้อนยาอีเตอร์กันครับ
มาทุกคน เรามาทำไข่ดาวให้คนไข้กันดีกว่า อันดับแรกคือการหุงข้าวครับผม หุงไปเลย ระหว่างรอข้าวสุกเดี๋ยวเรามาทำทอดไข่กันเลยดีกว่าครับ นี่หมด เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแก๊สก่อนทอดไข่นะครับทุกคน ปุ๊บปุ๊บ กดปั๊บ เดี๋ยวเรามาจุดแก๊สกันเลยดีกว่า นี่จุดแก๊สเรียบร้อยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับทุกคน เยิ้มๆ อ้าว มาตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ของผมนะ ของผมต้องแบบไข่ขาวสุกๆ ไข่แดงไม่สุกนะครับผม ต่อไปก็เป็นของอีเตอร์นะครับ ของอีเตอร์นี้ต้องสุกทุกอันเลยนะครับ ไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะครับ เพราะว่าไม่สบาย ได้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนไปกินกันเลย
ใส่น้ำปลาเพิ่มรสชาติสักหน่อยครับ อีเตอร์เอาไหม เอาไหม เอา โอเค อ้าม อ้าม ป้อนน้องรักเสร็จมาต่อกันดีกว่า